อ่ามาช่วยว่าช่วยเขาถึงฮัลโหลทำไร ฮัลโหลฮัลโหลนี่ไม่ใช่ตู้นะครับก็โทษนะครับนี่คือเที่ยงโคตรกนาน เมื่อยามแดดร่มลมตก อยากพูดออกแล้วพูดให้ควังจังเลย ไม่ใช่ว่างานเองก็ไม่ใช่แต่ว่าคนที่ตายเป็น พ่อตาเพื่อนเราเว้ย มาช่วยไม่กลุ้มใจจังเลยเพราะผมไม่เคยแล้วแรงไม่ในงาน นี่แกนมาแรงแทนเจ้าภาพ แกนมาแรงแทนเจ้าภาพเพราะเต้าที่ทับแกน่าต้องแจ้ง รอยทิพว่าหยิบยืมเพื่อนบ้านมาลงทุนงานเพราะว่าแกห้าไม่หอบ เป็นคนจะจนจะคัดธรรมเนียมปฏิบัติก็ต้องจัดงานศพไปยะค่ะ ประกาศยังไงญาติมาพบ ยังงานศพก็จะได้พบกันที ว่าไม่ได้ว่าไปมางาสู้ว่ามันยุ่งอีอยู่ก็รู้รู้กันอยู่นี่ ตายเป็นโดยจะได้เห็นกันทีว่ากมากันลุยมดว่าเมารถเมารา บรรดาโบตีป่ารถไม่ บรรดาพวกตีป่ารถไม่ ไอ้จนใจไอ้จนใจมั่งนะ อย่าจอดรถแล้วเจ้าเตรถทุราให้เอ้ยแล่มั่งแล้วมีวังโตกรุ่นว่าชนมากว่าลำบากน่ากลัว ชนมากว่าลำบากน่ากลัวขนาดวัววัวงานนี้ก็ยังทุน ว่าโชคดีแล้วว่าเตมีข้อมูล ก็ตาทืบรูก็น่าว่าโยไม่เคย โบไอ้โบแกมันหลักแข็งแล้วล่ะพ่อ โบไอ้โบแกหลักแข็ง ว่าแรงไม่กว้างว่าตุ้งยังก็ไม่ใช่ หลักแข็งแล้วพอมีแรงเข้าใจแล้วแต่ที่ก็ว่าอย่าเอาหม้อก็ไปกัน ตีนหมูก็ไม่รู้ว่าชูไหน ตีนหมูก็ไม่รู้ว่าชูไหนหลักได้หลักไป อีใจมัน บอกกล่าวแต่ก้าวจำกัน บอกกล่าวเจ้าแต่ก้าวจำกันแล้วควักเตือนโตเอาไว้เป็นข้อคิด เขือกไม่ถ้าเคยใจวังวัง เขือกไม่ถ้าเคยใจวังวังเวลาตอดตังไอ้วังวังระกิดพี่น้องเออ แปลกแล้วไอ้บ่เอามันไม่คิด จัดรำการแม่มเขือกเจ้าอันมันก็หลัก <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้กี่คูแล้ว อันนี้ว่ารูนไม่รู้กี่คูแล้วถ้าพูนชื่อรู้แล้วคอยดูมันถูกนัก ให้กินข้าวแล้วโรคเตามันยังหลักแม่มตุกไม่เคลือกแล้วติดเคลือกอยู่คอยเล่ อ่านชัดกว่าว่าไม่แคดไม่ลาบ อ่านชัดว่าไม่แคดไม่ลาบกันเรื่องเป็นเจ้าภาพว่าคุณลาบแล้วแหละ ไม่เห็นแล้วไอ้โบเล่นก็จะเล่นแพ้แล้วล่ะนุ โบเล่นก็จะริมจ้าก็เล่นแพ้ มันยืมมีตายพอเราไม่ง่ายมันก็โกรธ ตามติดเที่ยวคิดลอดงาน ตามติดแล้วเตียวคิดลอดงานว่ามันคิดหวานแซบชาติไอ้พวกประหยัดสันต้น พอให้เมียแล้วเจ้าเมียมันโกรธแล้วแม่มโตดเราใหญ่ก็ว่าไม่ทุกไหนเลย ไอ้ลูกหลานเจ้างานกันแล้ว ไอ้ลูกหลานที่มาช่วยงานกันแล้วก็ว่ามันก็แต่เล่ามันก็เหลาก็เลย พอให้กินแล้วกินตายไปเลย พอให้กินแล้วกินตายไปเลยแต่ว่างานที่ชายก็มันไม่ได้แต่เดียว ชวนคนกินข้าวบางสิ ต้นเป็นโฆษกงานศพนั่นน่ะ เชิญกับเชิญกับเชิญกับ ปีนี้นะก้าวแล้วเดินยาวเดินเกี้ยว โดยราที่เวียงแล้วนาดีนาเหนียว กล้องตับยาวที่เวียงนาดีนาเหนียวว่ากินกันแหละกินกันให้แก่ตาย โอ้นั่นนั่นก็ตัวยังงานสักคนนี้ ว่านั่นนั่นก็ตัวยังงานสักคน ว่ากินไงจนแล้วเจ้าภาพได้ชิบให้กันนี่ ว่านุกนักว่าพอดวนไม่รู้จักตาย นุกนักพอดวนแกไม่รู้จักตายก็รู้ว่าเบียงอะไม่แล้วอาจอีตายลงใจ กินแล้วแล้วไม่ต้องลึงลัง กินแล้วแล้วไม่ต้องลึงลังคืนนี้แหละนั่งอย่าลึงลังไปไหน หนังก้อนแล้วไม่ต้องร้อนใจ หนังก้อนพี่น้องเออไม่ต้องร้อนใจแต่ว่าคนไปก็อย่าลืมทำบุญ ช่วยช่วยกันเลย คนเก้าบาทหยิบบาทตำปลื้มแล้ว เห็นดูกับเด่นดูดู เจ้าปราบก็ไม่ไรเด้ เห็นดู เจ้าปราบแล้วแกงอัวขั้วมูอ๋อยังมีอีกอ๋อยังนานต่อจบ เจ้าภาพแล้วแกงอัวขั้วมูนึกว่าเห็นดูก็ยังให้เขาขาดทุนกับ ใช้ซองให้พ่อและร่มดุล ว่าก็ลงทุนก็มาก็ตั้งไล่ตัง เชื่อมาตั้งแรกพอดวนตายคืนแรก เชื่อมาตั้งแรกพอตายคืนแรกไอ้โบนี่มันแดกกันคืนคืนแก่ว่าง กินใบมันว่าไม่ปักใจตังเรื่องว่า กินใบเรื่องว่าไม่ปักใจตังเรื่องว่ากินกันพลางพลางว่างอีตึงงาน ใครกำโบเข้ากันเองพวกไหนใกล้ละโบเข้ากันเองกันเท้าแต่โบเล่งได้สักสิบสอบสั้น กันเล่าเบียมันก็แต่เบียเจ้าหัน เล่าเบียกับมันก็แต่เบียเจ้าหันกะว่าว่าเด็กในบ้านว่าลูกหลานก็จังเป้ ไม่ลอกผมสีบอกให้รู้นั่น ไม่ลอกผมสีบอกกันในตัวไม่รู้จักครึ่งตัวอ้วกแกมันกินกันเต้ๆไปเอาเที่ยงว่าติดเขาไว้เป้ เด่นดูว่าไปเอาติดเขาไว้เป้เต่าแต่กากับข้าวก็ไม่รู้ว่าเต่าเดย งานซับใจกรอบกว่าป้าเต่าแต่ไหวปลาได้สักหน่อยน้อย กาเต้นแล้วกาลงกาเครื่องไฟล่ะ กาเต้นกาลงกาเครื่องไฟก็เที่ยงว่ากลางเขามัวว่าเจ็บหัวอีตาย ว่านึกลองตาใจจองฮิตฮิต นึกลองตาเราใจจองฮิตฮิต กันแล้วขาติดก็ไม่รู้ต่อได้ได้ให้ก็นั่น กันในเป้านู่ยังเต้าใจได้แล้วเจ้าปาบว่าในเป้ายังเต้าใจได้แต่ว่าเบียร์นั้นง่ายไม่แต่ทุกหลวงใจทุกคืน จิตติใจมันก็คนใจยาว น้องจิตติใจก็คนใจยาวเต้าแต่กาเล่าก็ราวราวจักจ้ามเบ้อแล้ว คิดไรถ้าไม่ได้เงินคืน คิดไรแล้วถ้าไม่ได้เงินคืนคืนนี้กานั่งไม่รู้เอาตังกับใคร แม่นั่งก็ออกปากนี่จำพลื้มแล้ว แม่ครัวก็กลัวกินดี เอาแม่ครัวแล้วก็กลัวกินดีจึงแกงปีปีก็ชิมิชิมิอร่อย อร่อยชิมิชิมิออกมามากินดีของเขา ทำกินร้อยเป็นชิมิชิมิ นู่นกันแล้วในครัวนั่นก็กลัวกันอยู่ควันคุง ไอ้โบไปนั่งกินอยู่ในโรงตาก็ยัง ชิมิชิมิไม่ต้อง ผมจิตใจไอ้ชิมิอันเนี่ยร้อยนี่ มาจากไหนไอ้ชิมินั้นน่ะ ไม่ผมได้ยินในตู้ระตัด เด็กมันจะรำกันอยู่ เออท่านนี้เก่งท่านมีพรสวรรค์ชิมิ พอเลยแหละ ไม่รู้ได้ม่อมปกติชิมิกูก็แล้ว เอออยากให้ท่านเนี่ย พอจะช่วยวิเคราะห์ได้ไหมเราจะมีลูกได้ไหมออกการมีลูกไม่อยากครับ ฉันต้องการจะมีลูกสักคนนะพูน อ๋อม่อมปออายุเท่าไหร่ครับหกสิบห้าแล้วอ่ะโอ้ย หกสิบห้าแล้ว แต่เมียฉันยังสาวยังแซ่สามสิบเท่านั้น ไอ้ม่อมแม่เจ้าเลยแต่ม่อมโปดิทำไม ย่นน้ำเลยทำไรเลย แล้วมันไม่มีหยุกมียาอะไรเลยลูกพูน มีพระเจ้ากายาบำรุงกำลังยาเสริมสมรรถภาพทางเพศ เสียดายพอดวนแกตายเนี่ย นี่ถ้าพอดวนยังอยู่ยาสมุนไพรตามแกได้งั้น คนไหนก็ตายคนไหนก็ไม่ตายก็แกล้ง คนไหนเมียเกิดไม่เกิด คนไหนเดี๋ยวไม่ลูกทำไม่ได้ลูกเนี่ยพอดวนแกทำเช่นของแกแกทำมาตั้งหกคนนึง ไม่ธรรมดาแก นี่เสียดายแกตายไปแล้ว แล้วท่านมียาดีอ๋อมีพอดวนเนี่ยให้ผมแล้ว ผมได้ไว้ขนาดนึง ได้ไว้ขนาดนึงไงเนี่ย นู่นล่วงน้อมก็เอาไปกินอยู่วังนี้ น้อมไหนน้อมโลโคนั่งทิศใจ ว่าน้อมก็เอาไปทำอะไรกิน ไม่รู้กินทำปีได้รู้เหยียดก้อยกันแรงก็เดี๋ยวว่าเมียก็มาใจ เวน เขามีเมียไหมเมียหน่อยลูก มันกินยาแล้วจากวาวแล้วมันคุมปลื้มชุ่นยานั่น เคย ล่วงน้อมน้อมหน่อยปีเบ้าปุ้มนี่ คนนี้ยังไงข้อมูลเขียนเรื่องเปื่อนเป็น ไอ้กองเองไม่เขียนเด็กหลักมาบอกว่าไม่เมีย เดี๋ยวแต่ว่าดูเอายาไปกินอยู่ดู เป็นยาเลยยานี่เก้าเอ็ดร้อยเป็ด
เห็ดร้อยแปดมันเป็นยังไงอะผม
โอ้เฮ็ดทุกชนิดก้องพอดวนเกมไหนไอ้ผม มันเป็นเห็ดอะไรบ้างเอาถ้าอยากไม่รู้แกว่าเอาเห็ดเนี่ยต่ำใจเห็ดไรได้เป็นกับ เอามาตากแดดไอ้แห้งแล้วบดไอ้ป้องปุดปุด มีเห็ดอะไรบ้าง กินเห็ดนี้แล้วจะมีลูกมันไปยังไงไม่ใช่กินหมาครับ กินได้ทุกเห็ดทุกเห็ดกับแต่อย่าติดเห็ดย่าง ทำไมเอาเห็ดย่างแล้วลูกห้างครับ ไม่ขายได้ไหมติดเห็ดย่างไหม แล้วเห็ดอะไรที่ดีที่สุดโอ้แกตั้งไว้เร็วว่าได้ดีได้เห็ดตีนยิว เป็นยังไงเห็ดตีนยิว ดอกใหญ่ๆกับเห็ดตีนยิว รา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 นี่ มันขึ้นแถวไหนเห็ดตีนยิวตามบังกะโล ตามองอาหาร อันนี้ต้องตามผู้กองเพียนครับ ผู้กองเพียนแกไปกินเยอะ
เห็ดตีนยิ้วมีด้วยอย่าพูด
มี โอ้เห็ดตีนยิ้วพระเจ้าค่ะ แหมน่าเครียดจังกู โลกเจ้าเมืองตังคลิกเลย หาปัญญาเจ้าเด้ยเจ้าเมืองนี้ แล้วได้เห็ดร้อยแปดประการมายกเว้นเห็ดยางพระเจ้าค่ะเอามาทำไงเอามาบดถ้าเราไม่มีเครื่องบดโอ้ใจย่นคนแก่ย่นครับ ย่นกินยังไง ย่นคือละหนึ่งเอ็ด โอ้ย่นคือละหนึ่งเอ็ดพระเจ้าค่ะ
อ๋อถ้ายนคือแล้วหนึ่งเอ็ดแล้วจะมีลูก
พระเจ้าค่ะจะย่นคือหนึ่งเอ็ดหนึ่งเอ็ดทุกคืนครับ คือจะได้ลูก โอ้ ย่นคืนละหนึ่งเอ็ดพระเจ้าค่ะ แล้วเดือนอ๋อเดือนหนึ่งย่นสามสิบเอ็ดกับอย่างน้อย โอ้ย่นสามสิบเอ็ด ถ้าคืนเราย่นสองเอ็ดได้ไหมอบูลอ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดไปยังอ่ะ
ทำไมยนสองเอ็ดไม่ได้อ่ะ
อ๋อย่นสองเอ็ดแรงแค่เอว <laughs> ไม่ได้เลย ถ้าคนรุ่นนี้นะอย่าย่นคืนสองเอ็ดย่นคืนหนึ่งเอ็ดพอ จะได้ลูก
เฮ้พระองค์ก็ไม่ไหวไรแล้วนะ
อะไร
ถ้าไม่พูดนะจะยืนดอกแจมันผ่านลงคู่แล้วนะ รู้ไหมยนหนึ่งเอ็ดในไรอ่ะ
ก็เห็ดนะยนคืนละหนึ่งหนึ่งเห็ด
รู้แล้วยนคืนหนึ่งเอ็ดนะยนซ้ำที่แพทย์เดือนยนซ้ำที่แพทย์ ไอ้เฮ็ดตีนยิววะนะฉันเกลียด
อะไร
เฮ็ดตีนยิววะเลย
เห็ดตีนยิว หิวตีนไอ้ห่า เหยียดแม่มหน้าร่างกูดีนี่ <laughs> ไอ้เปรต กูเรียกมาถามเรื่องลูกเราตื้อหวามคุยกันนอกรอบ <laughs> กูสั่งขังเพราะไม่พวกเสื้อแดงไอ้เปรตไม่ กั้งปลอมเสื้อแดง ดูไอ้โบ้เดี๋ยวเขาขึ้นมาใต้รูปบนโรงเหล็กเดียวเดี๋ยวพวกนั้นไง ดีใจนึกว่าเขาอีใต้ไปลงหนังสือพิมพ์เลยมึงไอ้รู้ไม่เหยียดแม่มแกนนำมันไอ้โบ้นี่ อันแกนนำตัวแดงไปเลยหนังกำลังนั้น ยิ้มกันเหมือนพี่เดี๋ยวเขาอีใต้รูปไปไว้ที่ของปราบมารู้ เขาสั่งจับอยู่ ใครลูกโคนั่งไป ยิ้มกันแกใต้ตัวตัวเขาขึ้นมาใต้รูปใจดู <laughs> ในใต้อุ้งเนี่ยกูบอกไอ้โบนี่ได้จู้ปีนเนี่ยขึ้นมาใต้อัน อันโบใจหลับปีนได้ซื้อปีน อันนี้ไอ้พวกเปรตนี่แกนำปีนนะแต่ บอกตัวเองมาทำว่าเป็นลูกโคนั่ง อันแล้วว่าน้ำเล่นกี่บอด มาจากไหนมาจากราชบุรีไว้ก็ชน ว่าเพลงบอกกันนั่นเล่งตายใจจับทีฮะ คนไหนมือคีย์บอร์ด มาจากไหนอยู่ดูราดี ดูราดีเลิกมาอยู่กับผมครับ โอ้แสดงเรื่องที่ท่านพูดเรื่องเหตุเนี่ยล็อกเล็กกันมั้งไปยัง ไกลเกลียด ไอ้เปรตกูสั่งขังเลยนี่ กูอยากมีลูกมันลงมาพูดเล่นให้กูฟัง แสดงเรื่องที่พูดพูดได้เหลวไหลใช่ไหมนะ เหลวไหลครับ กระหม่อมพออยากให้มีลูกเรากระหม่อมอีตามรักทิ้งกันทำไมอ่ะพระองค์ยังทรงมีพระธาราเลยไหม อะไรพระธารา น้ำไหมยังมี มีแต่ว่าทรงพระได้คลิปแล้วใช่ไหมพี่พอพอไอ้เปรตพอกันทรงพระได้คลิปแล้วได้เลย ก็ลูกเปือนมาเลี้ยงไง <laughs> ไปเล่นได้ลูกก็เด่นดูยังมั่งจำไว้ที่ก้อนนึง ก็ตะคนที่ไอ้ตัวนั้นอยู่โลน เมียกลักกลักเงียบกลูยิ่งกลูยิ่งใจเราที่ว่าพวกอุบัติ <laughs> เคยไอ้โบ้รูปล่อเลย มันไปนั่งปากเทปนั่งปากเทปพี่ไรล่อไอ้ไต่หุ้ง